สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีคนดูอีกรอบอีกครั้งและอีกทีนะครับผม สวัสดีคนดูทุกคนนะจ๊ะยินดีต้อนรับสู่ DeaTheKid Channel นะครับ ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับเกมแมว Simulator เอ้ยไม่ใช่สิ <laughs> อยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Little Kitty Big City หรือเปล่า จำชื่อเกมไม่ได้เหมือนกัน <laughs> เป็นเกมน้องแมวดำ หรือชื่อแมวดำของเราชื่อว่ามั่งมีนี่เอง มันแมวบ้านผมมันมีสีดำหนึ่งตัวชื่อมั่งมี ก็คือหน้าคล้ายๆนี่แต่ท้องมันสีขาวๆนะ แต่ตามันสีเหลืองอันนี้ตาเขียวนะแต่ผมตาเขเลย <laughs> เฮ้ยถามพามเอาละ ครั้งก่อนเมื่อคราวที่แล้วที่ผมมาก็คือผมมาผ่านถังขยะอันนี้ ซึ่งมันวาร์ปมาได้โดยเจ้า ทานุกิ ใช่ไม่ใช่เลคูนะทานุกินั้นเป็นคนพาเรามาฝั่งนี้นะฮะในการที่เราจะวาร์ป ต้องวาร์ปมาเท่านั้น เอาละ พอเรามาถึงฝั่งนี้แน่นอนน้ำเราก็จะข้ามไม่ได้ เราจะต้องเก็บไอ้เฟืองแดงจำนวน 78 ล้าน 19,000 ล้านล้านล้านอัน ชิบะ น่าจะใช่ชิบะ มันชิบะมันใช่ปะ <laughs> น่าจะไปไม่ได้ฮะชิบะมันเฝ้าอยู่นะ เดี๋ยวเฮ้ยมีอะไรตรงนั้นน่ะ เดินชี้ไป เฮ้ย อะไรอะเฝ้าอะไรอะ เขียน <laughs> จำไม่ได้เล่นไงเนี่ย เอ้าหยิบไม่ได้นะฮะ มันคืออะไรก็ไม่รู้นะเหมือนว่าจะต้องหาอาหารมาวางให้เขาโอ๊ะเอาเดินไม่ได้นะ <laughs> เหมือนจะต้องหาอาหารมาวางให้เขาหรือเปล่าเอาขึ้นชั้นสองได้ด้วยอ่ะ เหมือนจะต้องกระโดดนะครับเนี่ยดูดิ ยังไงกระโดดจริงด้วยโอ้นกนะฮะ เอาล่ะ มันกระโดดอุ้ยนั่นไงชุดสีทองครับโอ้โหดีนะที่เราเดินขึ้นมาเนี่ย มันกระโดดไงอ่ะ ลืมแล้วเนี่ยนี่มัน นี่มันเลือกจุดตกได้ครับเอาละนี่แมวเก้าชีวิตอย่างเราก็ว้า เก็บดีเก็บดี นี่ได้หมวกใหม่เหรอมันน่าจะมีชุดบ้างนะ มันจะหัวเหรอ <laughs> หมวกนิรภัยฮะสวัสดี นี่คือเจ้าหน้าที่นะรักษาความปลอดภัยตัวน้อยขนปุยขอตรวจสอบขนมที่คุณพกมาด้วยหน่อยได้ไหม <laughs> เฮ้ยใส่เลยเซยไหลไหนใส่ไง นี่ฮะ สวมเลย <laughs> เหมือนในนี่เหมือนที่ใส่แล้วกัน ก็กันเนาะไม่เหมือนแบบ นางพยาบาล เราจะไปยังไงเราต้องจัดการเจ้าหมาเหรอ เหมือนเราจะต้องเข้าไปข้างในมีเอ้าอ๋อนี่เข้าจากทางนี้ก็ได้นะฮะ ไอ้นกตัวนั้นมันทำท่าทำทางเหมือนจะโดนจับกิน เฮ้ยเราขยื่นนี้นี่ได้เหรอมันมีตรงนั้นนี่เห็นปะ ขึ้นฮึบ นี่ไงบังคับเลย บังคับกี่โมงไม่ใช่ เราอย่าไปบังคับกันดิ เฮ้ยตรงนั้นมีรูออกฮะอ๋อรูออกอ้อมไปข้างหลังเจ้าหมาเหรอ แล้วตรงนี้คืออะไรอ่ะ โอ๊ย กระโดดเลยกระโดดเฮ้ยทางนี้ขึ้นได้เฮ้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะ อ๋อ <laughs> ปูนมันยังไม่แห้งเหรอโดน ปูนยังไม่แห้งนี่โดน ศิลปะ การต่อสู้อ๋อ โดดเดี๋ยวเราต้องขึ้นไปตรงนู้นนะแต่ว่าเรามาเปิดทางนี้ก่อนดีกว่า เหมือนจะเป็นทางออกให้เราไปทางนู้นนะฮะอุ้ยทางนู้นมัน อ๋อนี่ไงแล้วเราก็วนออกกลับไปได้ดิ อ๋อเราก็ไม่จำเป็นต้องไปวาร์ปแล้วครับ เฮ้ยดีดีอย่านะคุณ เตะแมวผมแจ้งจับนะ แมวแจ้งจับ โดดครับโอ้ย ชนหมดไม่สนว่าหัวใครเดี๋ยวเรามีนี่นะไงเราก็ไม่กลัว โดด อ้าวอย่างนี้มันก็ต้องสักหน่อยแล้วเปล่านะอย่างนี้มันสักหน่อย อย่างนี้มันสักหน่อยเฮ้ยเฟืองเหรอนั่นน่ะ นี่ เอาไปข้างล่าง นี่มันเขี้ยวเหลือเกิน มันยังไง อย่าให้ขวาง หูขวางตาขวางหูขวาง อะไรอันเนี้ยอะไร ตลับเมตรเหรอเมตรยาวมากเหรอมานี่สิ ไม่โดนเว้ย <laughs> อันนี้ทำไง นี่ไงได้เติมเลยไป เราต้องใช้ทั้งหมดกี่อันก็ไม่รู้ผมจำไม่ได้ หมดยัง มังหยด เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้ผมเห็นตัวเนี่ยมันมีตัวอะไรอยู่ฝั่งนี้ด้วยนะฮะเป็นแมลงตัวนั้นตัวนี้ กระโดดขึ้นไปดูนะฮะ แต่เมื่อกี้เราต้องกระโดดลงมาเก็บ ของก้อนนะดิฮึบปุ๊บ วิทยุ คุย
โอ้ไม่นะโอ้ไม่นะโอ้ไม่นะอะไรวะนะคุณเป็นอะไรไหมอ่ะ แล้วฉันดูโอเคไหมล่ะเออขอโทษขอโทษนะขอโทษฉันไม่ได้ตั้งใจจะแขวะน่ะไม่เป็นไรฮะเกิดอะไรขึ้นหรอฉันทำเรื่องผิดพลาดใหญ่มโหฬารมโหระทึกฮ่าฮ่าฮ่า อะไรวะ ถ้าระบายออกมาจะช่วยได้นะฮะผมว่ามันอาจจะไม่แย่เท่าไหร่นะอ่ะระบายออกมา คงงั้งมั้งแต่ถ้าเหมือนมันจะใหญ่กว่าที่ลูกแมวตัวเล็กๆจะช่วยได้เออไม่ช่วยแล้วงั้นดันแก้ๆเองไปเลย <laughs> ฉันหมายถึงเรื่องที่พลาดไปน่ะมันยิ่งใหญ่กว่าแฮชแท็กในเทรน X อีกโอ้โหเทรน X ซะด้วย อะไรยังไงล่ะเพราะว่าฉันจะใส่แฮชแท็กขยันฝุ่น เลื่อยขาเก้าอี้ทัฟฟี่อะไรวะบนโซเชียลมีเดียได้ยังไงถ้าโทรศัพท์มันเจ๊งไปแล้วอ่ะอ๋อน่าเหรอโทรศัพท์นายมันมีตัวอะไรเกาะอยู่ข้างบนวะน่ะ <laughs> โทรศัพท์อะไรเหรอแล้วก็ทำไมคุณต้องตีตารางเล่น OX เวลาพูดด้วยล่ะอะไรวะอ๋อแฮชแท็กเหรอ <laughs> ฉันหมายถึงไงเธอหมายถึงไอ้เนี่ยเหรอหรือว่ามันจะเป็นเวทมนต์เหรอ แบบนั้นแหละแต่เธอไม่ต้องใส่มันเยอะขนาดนี้ก็ได้นะ <laughs> งั้นแบบนี้ล่ะ เข้าใจแล้วนี่นาพวกมันเรียกว่าแฮชแท็กยังไงก็เถอะเธอจะใช้มันเพื่อเชื่อมเรื่องของเธอไปยังที่อื่นๆบนโลกออนไลน์ได้นะสำหรับผมฟังดูเหมือนเวทมนต์เลยฮะแล้วก็ผมสามารถเห็นโลกนั้นด้วยได้ไหม ไม่ได้ถ้าเธอยังไม่มีโทรศัพท์ของฉัน และตอนนี้โทรศัพท์ของฉันน่ะดูเหมือนมันจะ นี่ไง มันเป็นอะไรอะมันบังอยู่เนี่ย อะไรมันกระดุบกระดับวะนี่ไงไหนอะรู้แล้วเนี่ย โอ้ มนุษย์ของผมก็มีอยู่อันนึงนะฮะแต่ไม่เลอะขนาดเนี้ย ปกติของฉันน่ะไม่เละนะฉันทำมันตกลงไปในคอนกรีตน่ะยังไม่แห้งเลยเอา แปลว่าอะไรอ่ะถอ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 เนี่ย <laughs> แปลว่าหัวเราะเนี่ย <laughs> แต่คุณไม่หัวเราะสิคุณกำลังเศร้าอยู่นี่นา ฉันจะพูดว่าฮ่าฮ่าเวลาที่ฉันเศร้าน่ะเธอจะได้ รู้ว่าฉันไม่เศร้าอยู่หรืออย่างน้อยก็แค่ในความคิดอะนะ <laughs> เนี่ยเข้าใจแล้วฮ่าฮ่าใช่เหรอ <laughs> และการทำโทรศัพท์ตกก็คือสาเหตุที่ทำให้คุณ อารมณ์เสียใช่ไหมใช่แล้ว ฉันต้องใช้มันทำงานอ่ะทัฟฟี่จะต้องไล่ฉันออกแน่ถ้าฉันซ่อมมันไม่ได้นะใครคือทัฟฟี่เหรอฮะหล่อนเป็นบอสของฉันน่ะหรือหล่อนก็คงเป็นถ้าหล่อนจ่ายค่าจ้างฉันนะ เธอเป็นดาวเด่นเป็นปรากฏการณ์เป็นฝันร้ายฉันคิดว่านิตยสารเฟิร์บเหรอ เรียกเธอว่ามหาเศรษฐีที่ขนปุยที่สุดในอินเทอร์เน็ต ฝันร้ายที่มีขนปุยเดี๋ยวนะทัฟฟี่คือแมวเหรอไม่ทัฟฟี่คือคุณแมวต่างหากล่ะ <laughs> นั่นไงหล่อนข้างบนนู้นน่ะ โอ้โหขนปุยจริง <laughs> โอ้คุณรู้จักผมรู้จักหล่อนนะ ผมเห็นหล่อนในทางโทรทัศน์ของมนุษย์น่ะ หล่อนมีบ้านสวยๆแล้วก็มีชุดดีๆแล้วก็ขนปุยที่สุดเลย ฉันเป็นคนเลือกชุดพวกนั้นให้เองแหละและฉันก็ออกแบบขนทรงนั้นด้วยอันที่จริงแล้วอ่ะฉันมาที่เนี่ยก็เพื่อมองหาแรงบันดาลใจตอนที่ฉันทำโทรศัพท์หล่นน่ะ ไม่มีโทรศัพท์ก็หมายถึงไม่มีอินเทอร์เน็ตและไม่มีอินเทอร์เน็ตก็หมายถึงไม่มีคอนเทนต์ใหม่ๆของทัฟฟี่โพสต์ลงไปให้แฟนๆไงล่ะ นั่นเป็นข่าวร้ายเลยนะฮะแล้วเราจะต้องซ่อมมัน ผมขอคิดก่อนนะ ผมรู้แล้วผมจะหาโทรศัพท์ใหม่มาให้คุณเองเธอทำแบบนั้นได้เหรอคิดว่าได้ฮะพวกมนุษย์มีไอโทรศัพท์อย่างน้อยคนละหนึ่งเครื่องอยู่แล้วนะแล้วผมก็จะไปขอยืมมาสักอันพวกเขาชอบทัฟฟี่พวกเขาต้องยินดีที่ช่วยอยู่แล้วล่ะรอผมอยู่ที่นี่นะบิทเทิลผมไปหาโทรศัพท์แป๊บเดียวเดี๋ยวมาฮ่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 าขอบใจ
มันขำปลอมนะมะ ฮ่าฮ่าเนี่ย ยะ ไปเอาโทรศัพท์ อย่าเฮ้ยเห็นแล้วไอ้นั่นอ่ะ โดนหมดแม่ เอ้าคานดิ ปุ่มไหนวะเนี่ยเอาปุ่มนี้ เฮ้ยนี่ไอ้นี่ก็มี อ้าวโดน เจ็บ เอ้ย ไม่ เอามา เดี๋ยวดู นี่ไง เอาไอ้นั่นเอาไอ้ใส่หมวกเอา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 ใส่หมวกมันก้มอยู่ ตากัดขา เก็บ เก็บสิ เก็บ เฮ้ย ทำไมมันไม่ เก็บไปแล้วไปแล้ว เอาเครื่องไหมเอาสองเครื่องไปเลย แล้วผมคล่องนะเฮ้ยโถ่เอ้ยเดินชนน้ำ เดี๋ยวให้นี่หมอนี่เดินมา ไป กระโดดยังไงอะกระโดด เอ้ากระโดดไม่ได้ เอ้า เอากดผิดปุ่ม กระโดดได้กดผิดปุ่มโทษโทษโทษ <laughs> โอเค ไป ฮึบ เอาโทรศัพท์มาให้ละ ผมโปรจัด
เธอทำได้ขอบใจมากเลยนะ แหมเปลี่ยนเลยนะ เธออยากได้อันเก่านี้ไหมล่ะมันยังใช้ถ่ายรูปได้อยู่นะแค่ใช้ส่งอีเมลกับอย่างอื่นไม่ได้น่ะ อีเมลคืออะไรครับ เธอไม่เคยส่งอีเมลเหรอผมคิดว่าไม่นะงั้นเธอก็ไม่เคยซีซีหรือรู้จัก วลีที่ตามที่ได้เรียนแจ้งไปในข้อความก่อนหน้านี้ไม่อะ ถึงแม้ว่าผมจะ เลียปากก่อนพูดทุกข้อความจากนี้ไปผมจะลองเก็บไปคิดดูนะ เธอนี่เจอแต่ชีวิตสุขสันต์อะไรอย่างนั้นนี่นะเจ้าเหมียวยังไงก็ตาม นี่โทรศัพท์ของเธออะ โทรศัพท์ชุบคอนกรีต โทร <laughs> ศัพท์ชุบคอนกรีตตอนนี้ มันคงไม่มีสมาร์ทโฟนแล้วแต่ กล้องยังคงใช้งานได้กดปุ่มล่างเพื่อใช้เข้าสู่โหมดถ่ายภาพและเริ่ม <laughs> แล้วทำไมไม่ให้เราใช้โทรศัพท์อันใหม่วะอันที่จริงแล้วเธอน่าจะชอบถ่ายเซลฟี่เพื่อเฉลิมฉลองถ้าตอนนี้เลยนะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็ลองแชะดูเซ
สักแชะอ่ะสักแชะอ่ะ อ่ะตายละ ได้โทรศัพท์ ที่สามารถถ่ายรูปได้แต่เล่นโซเชียลไม่ได้ <laughs> ขอโทษชีวิตลำเค็ญเหลือเกิน อ๋อมันโดดไม่ถึงจริงๆครับมันต้องไปโดดมาจากฝั่งนู้นจริงด้วยแล้วเราดันไปโดดถูกกันเลยไอเราก็เล่นแนวเก่งตลอดเลย ฮึบบูปินทำอะไรได้เปล่าไม่มี ลง เฮ้ยทางนี้ก็ไปได้เหรอ เมื่อกี้เราเข้ามาจากรูนี้ใช่ไหมนู่นเห็นรูนู้นดิ แล้วก็ทางนั้นมันทางกลับบ้านเรานะฮะ อ่ะเราลองมาทางนี้ซิมันต้องมีอะไร โอ้ยโอ้ยติดตูดตูดใหญ่ เฮ้ยมีอะไรให้เก็บอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ๋อนี่ไงเก็บไปให้หมาหรือเปล่า อุ้ยผมอยากให้เก็บไปให้หมาชิบะตัวแรกอ่ะ <laughs> แต่ผมว่ามันน่าจะอันนี้แหละแสดงว่าเรามันน่าจะมีอีกตรงหมาตัวชิบะตัวนู้นนะผมว่านะ นี่ฉันเอาอาหารมาให้นายด้วยแหละ อุ้ย <laughs> นายหิวเหรอ วิ่งมาอย่างไวเลยนะ เฮ้ยได้หมวกใหม่อีกแล้วหมวกข้าวโพดอย่างเงี้ยเหรอ corn dog อวสานแล้วต่อไปคือยุคของ corn cat <laughs> เฮ้ยต้องเปลี่ยนหมวกใหม่เนี่ย เปลี่ยนหมวกใหม่หมวกใหม่อะไร <laughs> หมวกใหม่ มันเหมือนกล้วยเหมือนกันนะเอาดีๆ เก็บหมด เฮ้ยอะไรอ่ะ นี่เอาไว้ทำอะไร ไม่รู้เอาไว้ทำอะไรแต่ขึ้นก่อน เอาแล้วเราเอา ก็คือขึ้นไม่ได้โอเค เฮ้ยแต่มันมีน็อตอยู่ข้างบนน่ะ ได้ดิ สวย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 มีอะไรก็ไม่รู้อยู่ข้างบนครับ นี่ไง นี่ไง ฮึบเป็นไงเขาเรียกกระโดดตีลังกากลางอากาศสุดยอด เอาละไปต่อ ผมเอานี่กลับไปนี่เนี่ยมันมีชิบะอีกตัวหนึ่งตรงนี้เห็นปะ อ๋อตัวนี้มันไม่มีที่วางอาหารให้ เอ๊ มันอาจจะให้เป็นอย่างอื่นแน่ๆเลยผมว่า มันไม่มีถ้วยให้นะครับ แต่ว่าไปก่อนแล้วกันคุยกันอย่าง ทั้งหมดนี่ใช่วิบวับไหมฮะ ใช่นั่นแหละที่ข้าพูดถึง25 อันเหลืออันเดียวเลย <laughs>
ช่างวิบวับช่างงดงามช่างเปล่งประกายใครล่ะอีกาสุดแจ่มยังไงล่ะ คุณจะนำมันเอาไปทำลายแล้วอย่างที่ถูกวิธีใช่ไหมฮะ ใช่แล้ว และด้วยสิ่งนี้เราจะบรรลุภารกิจฮีโร่อย่างแรกของเรา ผมลองเอามันไปทิ้งเองได้ไหมฮะ ไม่ได้เด็ดขาดมันเป็นพิธีกรรมโบราณของอีกานะ <laughs> งั้นผมจะได้รางวัลไหมฮะเจ้าจะอ๋อใช่ใช่ใช่รางวัลของเจ้าใช่ไหมเอาล่ะข้าไปเจอปลาที่ไหนมาบ้างวะ รอเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวอีกามิจฉาชีพปะเนี่ย ไปไหนของเขาอ่ะ เฮ้ยกลับมาแล้ววะเอาไปวิได้ปลาจริง ว้าวปลา นี่คงช่วยเจ้ามีพลังในการปีนถึงจะยังไม่พอถึงบ้านแต่ก็เริ่มได้แล้วนะ ผมจะลองปีนตรงไหนดีอะ ตรงนี้เหรอ นั่นไงล่ะตรงไหนวะนั่นไงล่ะ เจ้าจำเป็นจะต้องกินปลาอีกเพื่อไปถึงข้างบนนั่น คุณมีอีกไหมฮะตอนนี้ไม่มีแล้วแต่เจ้าจะหาได้จากที่อื่นในเมืองคอยจับตาดูให้ดีแล้วเจ้าจะพบมันขอบคุณฮะ ไม่ต้องใส่ใจกินปลาให้อร่อยโอ้แล้วคอยเก็บของวิบวับที่เจ้าเจอไว้ด้วยล่ะข้ามีความคิดดีๆนะเอาอี
กินกด B เก็บไว้ก่อนดีกว่ามั้ง กินเลยเหรอ ผมว่าผมเก็บไว้ก่อนดีกว่าวะ อ๋อเอางั้นกินไปเลย มันแค่ข้าวไว้เฉยๆ หนุ่มปลา ปลาแสนอร่อยจะช่วยมอบพลังให้คุณสามารถปีนขึ้นเถาวัลย์ได้อย่างอ๋อนี่ไง ผมก็ว่าแล้วไอ้เถาวัลย์เมื่อกี้เนี่ยที่เราจะปีนอ่ะมันปีนได้จริงๆด้วยดีนะกลับมาไอ้นี่ก่อน นี่ไงเนี่ยอุ้ยมันปีนได้อุ้ยแต่มี stamina ด้วยนะครับ อ๋อ แสดงว่าตรงนั้นอาจจะไปได้นะไอ้ตรงที่เรา นี่เก็บวิบับก่อน โอ้โหมันสูงขนาดนั้นเลยเหรอ กด A มันก็อ๋อโอ้โหแต่ stamina มัน อ๋อ stamina มันหมดแล้วมันปีนสูงไม่ได้นะครับ โอเคปีนสูงมากไม่ได้ปีนได้แค่กำแพง อันนี้เราสามารถอุ้ยมีทางใหม่แล้ว โอ้ยทำไมคันจมูกอย่างเงี้ย
โอ้สวัสดีนะ สวัสดีจ้า ฉันสงสัยว่าเธอพอจะ ให้ความช่วยเหลือหน่อยได้ไหมพอดีมีเรื่องเร่งด่วนหน่อยอ่ะ ผมคิดว่ามันขึ้นอยู่กับชนิดของปัญหาฮะเออฉันเข้าใจแล้วถูกของเธอถูกของเธอ ฉันไม่อยากทำให้คนอื่นแตกตื่นนะแต่มันค่อนข้างที่เป็นข้อกังวลเร่งด่วนเลยล่ะแม้ว่าบางทีมันอาจจะเป็นแค่ฉันแตกตื่นไปเองแต่มันก็ไม่มีทางเลือกอ่ะเกี่ยวกับอะไรเหรอฮะ ฉันยังไม่ได้บอกเหรอเหมือนฉันจะเผลอทำลูกฉันหายไปอ่ะเฮ้ยเผลอทำลูกหายอันนี้มุกหรือเปล่าฮะไม่นะ ไม่เป็นไรฮะลูกเป็ดหายนี่มันเป็นเรื่องซีเรียสมากเลยนะอย่างนั้นนั่นเหรอเกิดอะไรขึ้นฮะ เรากำลังสนุกกับการเดินทัศนศึกษาในละแวกนี้ฉันกำลังสอนเด็กๆอยู่เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ท้องถิ่นและอื่นๆนะยกตัวอย่างเช่นเธอรู้จักรูปปั้นหุ่นยนต์ที่อยู่ในสวนด้านหลังพวกเราไหม ผมไม่รู้เดี๋ยวนะ หรือว่าหุ่นยนต์จะจับลูกเป็ดไปไม่รู้ฮะเลยมีลูกปั้นไม่ โอเคงั้นเธอต้องลองแวะไปดูที่นั่นนะอย่างที่เธอเห็นหุ่นยนต์เป็นอะไรที่น่าทึ่งไม่ใช่เพียงแค่รูปลักษณ์ตามที่รู้สึก กันด้วย ตำนานเล่าว่ามีเป็ดที่เฉลียวฉลาดตัวหนึ่งซึ่งความจริงแล้วก็ไม่ต่างจากฉันเท่าไหร่หรอกจะแวะมาที่สวนแห่งนี้ทุกวันเพื่อมาหาเพื่อนหุ่นยนต์ของเขาหุ่นยนต์ที่แสนจงรักภักดีน่าตื่นเต้นมาก
6.5 hours later.
โอ้ยคุยไก่นี่ยาวเวอร์เนี่ยเป็นฝาท่อ เอาไอ้แรคคูนมาโผล่นี่เฉย คุยแก ไอ้ชิบหายเกมคุยเยอะเอ้ยเนี่ยลูกเป็ดเนี่ยอันนี้เป็ดตัวแรกหรือเปล่าเนี่ย อันนี้ใช่ ไม่รู้เราเหมือนเคยเจออันนี้ลูกเป็ดเขาป่ะเนี่ย พอมีหวังไหม ยังฮะยังตามหาอยู่อ้าว <laughs> อันนี้ไม่ใช่เป็ดเหรอ โอเคน่าจะเป็นเป็ดจริงๆนะ คุยอีกแล้ว เพิ่งคุย
สวัสดี ตัวอย่างทด ผู้ช่วยงานวิจัยที่เคารพตัวอย่างทดลองเหรอ <laughs> จริงๆแล้วเราก็คือตัวอย่างทดลองแกยอมรับนะครับใช่ไหมเจ้าและคุณ ไม่ใช่ทานุกิ ผู้ช่วยวิจัยที่เคารพฉันจัดการให้ work patchwork เชื่อมต่อกันเรียบร้อยแล้วนะไวมากฮะที่จริงแล้วต้องไวกว่านี้นะแต่ดันพบปัญหานิดหน่อยการอวกาศเล็กน้อยนะแต่ก็ไม่มีอะไรต้องเป็นกังวลนะเล็กน้อยยังไงฮะในโครงการระดับ multiverse แบบนี้ถือว่ามันเล็กน้อยมากแค่ท่อระบายน้ำระเบิดในอนาคตของอีกจักรวาลไหลย้อนมาในอดีตของอีกจักรวาลอ่ะโอ้โหเดี๋ยวนะฮะเพราะงั้นถึงมีน้ำพวกนั้นออกมาเหรอ มันเลยกลายเป็นว่าฉันต้องใช้อวกาศเชิงเส้นแทนที่จะใช้ได้ในอวกาศ quadratic อยากจะขำอะไรวะ <laughs> เธออยากจะทดสอบไหมล่ะมันเจ๋งมากเลยนะและฉันก็ต้องการตัวทดเพื่อนช่วยอ่ะ ตัวอย่างทดสอบชวนให้มัน ทดสอบมาเลยไม่ต้องถามมันเยอะมันก็คุยอีก <laughs> นั่นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมฉันถึงเปลี่ยนมาใช้คำว่าเพื่อนแทนไงล่ะยังไงก็เสี่ยงอยู่ดีนะแต่เป็นการเสี่ยงแค่วิธีการอธิบายความตื่นเต้นน่ะ เขา ของผู้คนที่มองโลกในแง่ร้ายน่ะยังไงก็เถอะ ถ้าเราทำสิ่งนี้ใช้งานได้เธอก็สามารถใช้มัน fast travel ได้ทั่วเมืองเลยนะ เอาไปถามอีกแล้ว <laughs> ถ้าเราเปิดมัน ให้ทำงานได้อย่างต่อเนื่องเธอจะสามารถผุบโผล่ระหว่างหลุมเวทมนต์โดยไม่ต้องวิ่งหรือบินไปไงแต่นั้นก็เจ๋งเลยนะใช่ไหมล่ะแต่ก่อนอื่นเลยเราต้องปรับแต่งอย่างละเอียดให้ได้ก่อนเธอเอาด้วยไหมล่ะโอเคฮะเรามาทำกันเถอะอย่าเพิ่งปฏิเสธนะฟังฉันก่อนแต่บอกผมหน่อยว่าเอาด้วยอย่างแรกเลยอ่ะมันมี มัมหมี มัมมีมันมีมัมหมีมันมี <laughs> เดี๋ยวว่าอะไรนะ ผมบอกว่าเอาด้วยจริงเหรอ ผมเป็นแมวช่างสงสัยน่ะเย่น่าตื่นเต้นสุดๆเลยเธอจะไม่เสียใจแน่นอนคุณยังอยากได้ขนมอีกไหมฮะ ตอนนี้ยังนะการเดินทางของเธอไม่ได้ไกลมากและฉันก็ยังมีของเก่าเหลืออยู่โดดเลย ครั้งนี้ต้องสำเร็จแน่นอนฉันมั่นใจ 100% จมูกด้วยจ้า
อีกแล้ว โอ้ย ไปอีกแล้วไปไหนไม่รู้ อ๋ออย่างน้อยก็ดีนะอุ้ย เอา
โอ้โหโหเธอนี่นะเธอกลับมาแล้วฉันนึกว่าฉันทำให้เธอตกใจอ่ะตอนนี้เธอก็กระโดดเกาะหน้าต่างซะแล้ว นั่นคุณเองเหรอโล่งอกไปทีนะคุณทำให้ผมตกใจนิดหน่อยอ่ะโทษทีโทษทีฉันแค่ตื่นเต้นมากในเวลาที่ มีคนมาเยี่ยมน่ะคุณเป็นหมาใช่ไหมฮะแมวมั้ง <laughs> เป็นหมาที่ดีดีดีมากด้วยแหละนุชของเรานุชของฉันบอกนะยินดีที่ได้รู้จักอย่างเป็นทางการนะฮะผมไม่รู้ว่าคำเรียกหมาที่ดีดีดีมากเนี่ยมาก่อนเลยอ๋องั้นเธอควรต้องรู้ฉายาอื่นของฉันไว้นะคือแบบว่าฉันนั้นเป็น มันฝรั่งนุ่มนิ่มหนุบหนับ หรือตะก้อนปุกปุยดุกดิกแป้นแบลนโอ้อะไรวะ หลังไม่ได้ใช้ฉายาแล้วนะ คงใช้ก้นกวาดของแน่เลย ผมเดี๋ยวก่อนนะคุณบอกว่า เจ้ามันฝรั่งนุ่มนิ่มหนุบหนับงั้นเหรอใช่แล้ว นุชของผมก็เรียกผมแบบนั้นเหมือนกันฮะเฮ้ย งั้นน่าจะต้องเป็นฉายายกย่องที่ให้ใช้กับสัตว์เลี้ยงหลากหลายกลุ่มแน่ๆเลยยินดีที่ได้รู้จักนะสหาย Potato เช่นเดียวกันฮะยังไงก็ตามนี่เป็นการพูดคุยที่สนุกมากผมหวังว่าคุณจะมีวันที่ดีนะฮะเฮ้ยอย่าเพิ่งไปสิมีบางอย่างที่เกิดขึ้นน่ะเธอช่วยหน่อยสิ Little Potato ใช่ผมช่วยอะไรเหรอฮะไอตัวเป็ดอยู่ยังไม่ได้ช่วยเลยผมยังไม่ได้ช่วยเป็ดเลยผมต้องมาช่วยชีบะอีกแล้วเหรอ ฉันทำลูกเทนนิสหายอ่ะเฮ้ยเหมือนเคยเจอลูกเทนนิสที่ไหนวะ ลูกเทนนิสของฉันหายไปอ่ะเข้ามานี่สิ ฉันจะพาเธอไปดูเฮ้ยเหมือนเคยเจอลูกเทนนิสที่ไหนก็ไม่รู้ ดูสิมันไม่มีลูกเทนนิสแล้วอ่ะ ผมคิดว่าอันนี้อาจจะเป็นคำถามโง่ๆนะฮะแต่ว่ามันไม่ใช่ ที่อยู่ข้างหลังของคุณเหรอ อะไรนะพวกนั้นไม่ใช่หรอกพวกนี้เป็นลูกเทนนิสที่ฉันชอบเฉยๆอ่ะอ้าวฉันกำลังพูดถึงลูกเทนนิสที่ฉันชอบมากๆเป็นพิเศษน่ะมันไม่เหมือนกันเอาเกิดอะไรขึ้นกับพวกมันเหรอฮะโอ้นี่นะ ทานุกิสร้างของขวัญให้ฉัน อ๋อให้ผมเดานะมันเป็นเพราะว่า เพราะอันนั้นหรือเปล่า ตอนแรกไม่ใช่หรอกมันเจ๋งเลยนะเธอสามารถเอาลูกเทนนิสใส่เข้าไปแล้วก็โยนลูกออกมาให้ฉันตอนที่นุชออกไปทำงานน่ะ ฟังดูดีมากเลยนะฮะมันสมบูรณ์แบบเลยอ่ะ สักระยะหนึ่งแล้วแต่วันนี้มันเกิดเรื่องขึ้นมาลูกเทนนิส พุ่งไปทั่วแล้วจากนั้นก็มีไฟลุกขึ้นมานิดหน่อยน่ะ ฉันตามหาพวกมันส่วนใหญ่กลับมาได้แค่อีกแต่อีก3ลูกที่ฉันชอบมากยังหาไม่เจอ แล้วเครื่องนั้นล่ะฮะ ฉันฝังไปแล้วอ่ะแต่อย่าบอกทานุกินะหล่อนคงเสียใจแย่เลยแล้วก็ได้โปรดได้โปรดได้โปรดนะช่วยตามหาลูกเทนนิสลูกโปรดของฉันได้ไหมอุ้ยขี้นกฉันชอบฉันจะขอบใจมากๆเลยนะแน่นอนแต่ผมจะรู้ได้ไงว่านั่นเป็นลูกเทนนิสลูกโปรดของคุณไม่ใช่ว่าลูกเทนนิสก็หน้าตาเหมือนกันหมดหรอกเหรอ ไม่ใช่หรอกโอ้เสียงหมาร้องแบบ เฮ้ยแต่ละอันมันมีรายละเอียดแตกต่างกันกลิ่นรสชาติและเนื้อสัมผัสนะถ้าเป็นแบบนั้นผมไม่แน่ใจว่าผมจะสามารถแยกอันที่ชอบจากอันที่เฉยๆยังไงลูกเทนนิสที่ฉันชอบอ่ะจะมีแถบสีรุ้งสดใสอยู่นะโอเค ถ้าเป็นคำอธิบายแบบนี้ผมเข้าใจได้นะฮะ ถ้าผมเจอผมจะนำมาให้ที่นี่นะรบกวนด้วยนะ เธอแค่เอามาใส่ไว้ในหลุม ตรงหน้าฉันนี่แหละ ฉันจะคอยปกป้องมันเองได้เลย Big Potato เธอสุดยอดมากเลย Little Potato
อ่ะกูจะคุยจบแต่ละคน ใครอะไรกุ้งกิ้งในนี้เนี่ย อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อนอนในนี้ได้ด้วย อ๋อนอนแล้วไง อะไรอ่ะ อุ้ยแล้วขัง <laughs> เอามันเข้าไปนอนได้แล้วยังไงอ่ะ
3 hours later.
อ๋อนั่นไงผมต้องไป อ๋อนั่นไง อ๋อนั่นไง เจอแล้วนั่นไงลูกมันอยู่บนนู้นอ่ะ มันแล้วมันจะขึ้นไปยังไงผมเจอแล้วนั่นอ่ะ มันเป็นสีรุ้งมันอยู่ข้างบนนั่นเลย ระยะเท่ากันสินะ มันต้องขึ้นได้สิ มันจะขึ้นยังไง เอ้ยขึ้นได้แล้วนี่ไงนี่ไงเจอแล้วไอ้ลูก นี่ได้ลูกแรกแล้ว เฮ้ย เฮ้ยมันมีอะไรตรงนั้นเก็บด้วยนะน่ะ เฮ้ยมาตรงนี้ก่อน ได้ อันแรกแล้ว อ๋อแสดงว่ามันอาจจะอยู่ไม่ไกลนี่แหละมั้งผมว่า นี่ไง โอ้มันก็อยู่ในบ้านเกนี่แหละ <laughs> ผมนึกว่ามันอยู่แมปใหญ่ โอเคโอเค ยังว่าอยู่ในบ้านนะ แล้วจะลากมันมายังไงวะเนี่ย โอเคโอเค สวยแม่นเป๊ะ นั่นมันอยู่ในนี้หรือเปล่านะ ทำไมมันต้องเป็นที่นอน อยู่ข้างหลังวะเนี่ย ฮะ มันพุ่งไปข้างบน เป็นแนวดิ่งเลย พุ่งไปข้างบน เฮ้ยหรือว่าขึ้นไปตรงนู้นอีกเปล่านะผมว่าตรงนู้นแน่เลย นี่ผมว่ามันต้องขึ้นไปข้างบนอีกนั่นไงเจอแล้ว ฮึบ ฮึบ บ้านใครไม่รู้ เจ้าของไม่อยู่ อันนี้ต้องไปทางนี้นะ เรียบร้อยเรียบร้อย กระโดดไปอย่างนี้จะตายไหมนะแมวเก้าชีวิตอย่างเรา ค่อยๆลงน่าจะดีกว่านะนี่ไง เฮ้ย เสร็จ เอาไม่ลง ลงดิ แย่งลูกบอลมันไม่ได้แย่งเอามาส่งจ้ะ เพื่อเป็นของขวัญรับไปสิ ชุด Little Potato อย่างเป็นทางการ โอ้ย มันไม่ใช่ชุดมันเป็นหัวนี่ Potato น้อยนะฮะได้ชุด Potato ได้รับ การอนุเคราะห์เพื่อจาก เพื่อนเหมียว Big Potato ก็คือเล่นตั้งนาน ก็คือเล่นตั้งนาน เพื่อได้น้องหัว นี่ไงเราไม่ใช่แมวแล้วเราเป็นหมาชิบะ เราเป็นเหมียวชิบะ นี่ฮะเอาไปเลย เราต้องการขนนก เอา อ๋อเนี่ย อ๋อมัน อ๋อเราต้องไปเปิดก่อนเหรอ พาฉันกลับไปที่เดิมเลยนะ หายเป็ด